คนธรรมดาคนหนึ่งจะทำภาพยนตร์ได้หรือไม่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 กี่ไม่แล้วเป็นรอยไม่แล้วไม่น่าจะได้ สวัสดีครับผม boythai ครับผมอ่าวันนี้อย่างที่บอกว่านะครับในการทำสปอยหนังและทำภาพประกอบเพื่อนำไปเสนอค่าย นะฮะ ก็อยากให้เพื่อนติดตามชม เขาเรียกอะไรอ่ะ ความผิดหวังของผมเมื่อสุดท้ายแล้วนำไปเสนอค่ายแล้ว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเออ ทำไมต้องทำเสียงเศร้าด้วยทำไมต้องทำหน้าเศร้าด้วย อืม ที่ทำหน้าเศร้าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องเขาเรียกอะไรอ่ะ น้อยเนื้อต่ำใจก็ไม่ใช่ คับข้องใจก็ยังไม่เชิงนะฮะ ก็คือความใฝ่ฝันของ คนคนหนึ่งนะครับ ก็คือตัว boythai เนี่ยฮะตัวผมเนี่ย ผมใฝ่ฝันมาโดยตลอดว่าวันหนึ่งผมต้องเป็นผู้กำกับ เฮ้ยผมเริ่มมันเริ่มนิดนึง มันเริ่มจากตอนเด็กๆก่อน ตอนเด็กๆเนี่ยผมใฝ่ฝันว่าผมต้องเป็นนักแสดงเว้ย อยากจะเป็นดาราเว้ย อยากจะเป็นดารา คือเห็นดาราแล้วรู้สึกว่าเท่อะเออ แต่พอโตขึ้นเนี่ยเราก็รู้ว่า เฮ้ยเราไม่ใช่ว่ะ คือรูปพรรณสันฐานหน้าตาอะไรเราก็ไม่ได้หล่อเหลา ไม่ได้แบบมีสนงเสน่ห์หรือว่าสามารถที่จะตีบทได้เนียนอะไรขนาดนั้น ก็ล้มเลิก ทีนี้ พอไม่เป็นดาราเว้ย อยากเป็นผู้กำกับ เออ อยากเป็นผู้กำกับใฝ่ฝันว่าอยากเป็นผู้กำกับ แต่ไม่เดินไปในทางนั้นครับ เพราะอะไรครับ ผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะที่สามารถที่จะ ไปซื้อกล้องมาได้หรือว่าไปเรียนในทางนี้ได้นะครับ ผมก็เรียนมาในสายของผมก็คือ marketing นี่แหละนะ แล้วก็ทะเยอทะยานอยากเป็นผู้กำกับทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีอะไรที่เป็นดีกรีผู้กำกับเลย ก็พยายามลองผิดลองถูกมาค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ก็ฐานะปานกลางนะครับปานกลางก็ไม่สามารถที่จะมีเทคโนโลยีหรืออุปกรณ์อะไรได้ ก็ไต่เต้าจนมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เป็น Creative Director ของ ThaiKrab Film นะครับ แล้วก็เป็น Group Manager ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งทำเกี่ยวกับเรื่องของ media นี่แหละครับ เออ ทีนี้ ก็ใฝ่ฝันมาจากเด็กว่าวันหนึ่งฉันต้องทำหนังไทย ที่ไปไกลถึง จะไปไกลทำไมก็ในประเทศก็คือหนังไทยที่ฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ยได้นะฮะก็ใฝ่ฝันมาตลอดแล้วก็พยายามวิ่งเข้าชนสู่เป้าหมายของตนเอง แต่โลกมันเปลี่ยนครับ โลกมันเปลี่ยนตรงที่ว่า เดี๋ยวนี้ หนังในโรงภาพยนตร์คนไม่ค่อยดู อืม คนไปดูหนังในโซเชียลหมด เสียรายเดือนดูโซเชียลสบายใจเปิดแอร์นอนดู กับคนที่รู้ใจสบายใจกว่ากันเยอะ พอโลกมันเปลี่ยนครับผม คนที่ผลิตหนังก็น้อยลง มันน้อยลงหนังที่มันแบบมีคุณภาพมันก็น้อยลง เพราะว่าคนก็ไปมุ่งทำซีรีส์ไปมุ่งทำอะไรนะ Netflix หมด ทีนี้โรงภาพยนตร์คนที่ไปดูหนังก็น้อย พอน้อยโรงหนังมันก็เขาเรียกอะไร ค่อยๆ ปิดตัวลงปิดตัวลงไปเรื่อย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความใฝ่ฝันเรามันใช่เปล่าวะ ทำไมเราควรจะเปลี่ยนแนวทางไปเป็นโซเชียลหรือเปล่าทำลงโซเชียลมันเลย แต่ผมโตมาด้วยยุคโบราณครับ ผมโตมาด้วยยุคหนังกลางแปลงว่าง่าย แล้วผมก็คิดว่าการดูโรงภาพยนตร์เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม เพราะฉะนั้นผมจึงยืนหยัดครับ มุมมองของผมมันแตกต่างจาก สิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน เพราะว่าหลายๆคนก็ทักผมว่ามันตายไปแล้วโรงหนังมันตายไปแล้วหนังในโรงหนังที่ต้องซื้อตั๋วไปดูมันค่อยๆหายไปไม่ใช่ตายไปแล้วขอโทษด้วยครับเออก็คือค่อยๆหายไป แต่ผมกลับคิดตรงกันข้ามผมกลับคิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นโอกาสซะด้วยมั้ง เป็นโอกาสที่แบบ เฮ้ยมันไม่มีคู่แข่งอะ ไม่มีคู่แข่งถ้าคุณทำได้ดีจริงคุณทำได้เจ๋งจริง ช่องทางการตลาดนี้อาจจะเป็นช่องทางที่คุณสามารถที่จะ ครองมันได้อย่างง่ายดายเพราะว่าไม่มีใครมาแข่งกับคุณเพราะเขาคิดว่าทำไปก็ไม่มีคนดูเออแต่ถ้าหนังอย่างเช่นยกตัวอย่างหนังที่เขาบอกว่าเป็นสามมิติ สามมิติที่มันล้ำมากเลยทุกคนต้องไปดูในโรงทุกคนก็ต้องไปดูในโรง โรงภาพยนตร์นะครับเออเขาไปดูโรงใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เกี่ยวว่า วันนี้มีโควิดทุกคนอยู่ที่บ้าน แล้วก็ทุกคนก็ดู Netflix มันสะดวกกว่า ดูอินเทอร์เน็ตสะดวกกว่าดูหนังโหลดสะดวกกว่า มันก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนถ้าหนังคุณดีจริงหนังคุณเจ๋งจริงแล้วทุกคนต้องการอรรถรสในการดูในการรับชมโรงภาพยนตร์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งไม่มีคู่แข่งแล้วนะฮะเพราะว่าคนไม่แข่งไปแข่งทำซีรีส์ทำอะไรกันหมดก็ถือว่าเป็นโอกาสอีกทางหนึ่งผมก็คิดแบบนี้ผมก็คิดแบบนี้เพราะนั้นผมจึงวิ่งไปแบบนี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองทำดีกว่านะครับแค่คิดว่ามันเป็นโอกาสแค่นั้นเองแล้วคิดว่าผมจะทำให้ หนังกลางแปลงกลับมาโรงภาพยนตร์กลับมาสักวันหนึ่ง เราต้องพูดให้ใหญ่ไว้ก่อน ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งวันนี้คุณดูคลิปนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า คิดใหญ่ แต่คุณอาจจะไม่ดูถึงคลิปสุดท้าย ว่ามันเป็นยังไงอ่ะก็ฝากไว้ครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปสู่ภาพยนตร์ไทยต้องไปไกลกว่าเดิมกับ boythai ครับสวัสดีครับไม่ใช่นะคนธรรมดาจะทำภาพยนตร์ได้หรือไม่ติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับ